คำว่าไอดอลนี่ซ้ำครูบาอาจารย์ผมเนี่ยครับ ซ้ำต้นแบบต้นฉบับผมเนี่ยครับแล้วอุ๋งอิ๋งจะมาแข่งกับใครไม่ได้ แล้วผมจะเอาใครมาแทนที่อุ๋งอิ๋งมันแทนไม่ได้อุ๋งอิ๋งคือลูกสาวผมอยู่แล้วครับศิลปินคนอื่นผมบอกตลอดว่า นอกเหนือจากอุ๋งอิ๋งก็คือลูกทีมผม จะให้ คนที่มาแทนที่อุ๋งอิ๋งมันแทนกันว่าไรครับ อุ๋งอิ๋งในโลกมีอุ๋งอิ๋งเดียวครับผมตั้งอีกหมอลำอีกวงหนึ่งเลยครับถ้าอุ๋งอิ๋งแยกร่างได้ ถ้ามีสองอุ๋งอิ๋งครับ ผมไม่ได้มาตามหาผู้อื่นยากครับเพื่อเสียมาเป็นตัวเด่นเพื่อเสียมาเป็นตัวยืนตัวหลัก แต่อุ๋งอิ๋งมีคนอุ๋งอิ๋งเดียวในโลกซึ่งประจำอยู่กับพ่อ อยู่ที่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผมเห็นหลายๆคอมเมนต์อยู่ครับชอบลูกสาวผมแล้วก็ศิลปินในวงหรือแม้กระทั่งอุ๋งอิ๋งโดยการปลุกปั้นของพ่อโจด้วยครับแล้วก็ศิลปินทุกคนในวงผ่าน การปลุกปั้นจากผมและทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังของผมทุกคนครับแล้วอุ๋งอิ๋งจะมาแข่งกับใครไม่ได้ แล้วผมจะเอาใครมาแทนที่อุ๋งอิ๋งมันแทนไม่ได้อุ๋งอิ๋งคือลูกสาวผมอยู่แล้ว
ไปคิว
ยินดีนับดี การอะไรกัน การเสียง ของเล่น
โอ้
ครับ
<chuckles> ซึ่ง
เดี๋ยวพ่อเอาอะไรไว้ก่อน
อ้าว
เอาไม่ใส่แล้ว
<laughs>
อะไรของพี่แซม เอามีอะไรจะบอกพ่อวันนี้
อา เอา
มันพอจ้ะ
ลูกสาวอีพ่อ
อยากจะบอก
ว่ามา พ่อว่า
นอนเด้อจ้า
นอนเนี่ยเด้อจ้า
โอ๊ย
นอนได้เลยจ้ะ
อ๋อ
ขออนุญาตตูดด้วยค่ะบ่ได้ยินเสียง
ลาบอกพ่อไว้เพราะว่าลาเป็นห่วงไม่อยากให้นอน
เออ
ใช่
ดึก
เออ
ใช่
พอเห็นงานคู่มือ โพดเลือดโพดมากเห็นจะโพด
เออ ๆ ๆ ๆ
แสดงว่าลูกกับบ่นอน
พูดหาพูดหาการหางานนั่นแหละลูก พูดเรื่องการเรื่องงานนั่นแหละ
แล้ว เพราะว่า หามีดามาจ้า
สิบอกอย่างน้องฟัง
หามีดราม่านะจ๊ะ บ่ได้ยินนำดอกพี่น้อง
อิหยัง อิหยัง
บ่ได้ยินได้ยังอ๋อซ้อกันแล้วบัดนี้
เออ อิหยังอะ
ฟังแล้วหัวพร้อมเด้ว่ามันฟังแล้วซึ้งพร้อมเด้
เออ
เลยบอ
ฮะ เอาวันพ่อกับไม่พ่อตัวเนาะ
โอ้เป็นของเงินพอบ่เนี่ย
มีจะหาพันบ่บ่
<laughs> โอ้
ของเรื่องของเล่าเนี่ย
เออ ๆ
หยอกหยอก
อ่า
มา
ความสุขภาพร่างกายแข็งแรงเป็นลมโพลมใจเด้อ
เออต้องฮักพ่อเยอะๆตัว พ่อกับผ้า
หักพ่อหลายๆพ่อก็หักหลานเนี่ยเด้อ
ทีละ รวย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  เอาก็ลูกสาวอยู่แล้วบ่ฮักลูกก็สิฮักเต้าตั้งไหน ลูกเต้าอยู่แล้ว เออ ให้ลูกลุยไปน้ำพ่อนี่แหละ เออลุยไปด้วยกันกับพ่ออยู่ดีมีแห้งน้ำกันสั่งสรรค์ผลงานน้ำกันอยู่กับ เอฟ ซี ไปนานนานนานตลอดไปพุ่นละ เอาเฮงเฮง
สุขภาพนำ แฮ่งออกงานซุมื้อ
เพิ่นก็บ่คิดนี่ไปน้ำพอพอว่าไปได้ก็ไปถ้าไปการไปงาน
<laughs> ครับ สู้คัก
เรื่องรายการสู้ครับ
อืมสู้สู้ลูกได้โอกาสได้สู้ก็สู้มันไป
สู้ชีวิต นี่แหละสู้แบบไม่มีเงื่อนไข
ยามพักก็พักไปนำรถนำลางเราก็ได้ดอก
นี่แล้วเวลาพักนี่คือวิถีคนดังนี่แต่บ่แม่นคนดังก็บ่ได้เป็นจังซี่อันนี้คือว่าวิถีคนดัง อืม ไม่เอาลูกไม่เอา
ก็ ก็บ่มีหยังหลายค่ะ แล้วก็คำว่ารักแล้วก็เพิ่นคุณเพิ่นส่ำพ่อนะจ้ะ ก็ตั้งแต่มื้อแรกที่มาหล้าก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแหน่เนาะ แต่หล้าเข้ามาแล้วเพิ่นสิ เพิ่นสิดันหล้าคือคนอื่นบ่ แต่ในใจหนูหนูเข้ามาหนูบ่ได้หวังหยังเลย หนูหวังแค่หนูได้มีเงินส่งให้ครอบครัวหนู แล้วหนูมีรายได้เข้าเรือนหนูส่ำนี้ แต่เข้ามาเพิ่นก็มอบโอกาสหลายอย่างให้หนู หนูก็ขอบคุณพ่อเด้อจ้ะ
โจครับ อยากจะบอกอะไรกับลูกสาวคนนี้ครับ
พ่อก็ต้อง ขอบใจหนูที่ นำผ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพง จากมือนั้นมาฮอดมือนี้ เจ็ดเดือนกว่าแล้ว ทำให้สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ไอ้จี
ต่อยอด ชื่อเสียง จนทำให้แฟนๆนอกเหนือจากวงการหมอลำแล้ว คนทั่วประเทศ หรือทางต่างประเทศ ก็ได้รู้จักคำว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลายคนที่บ่เคยเบิ่งหมอลำไม่เคยชมหมอลำไม่เคยชอบหมอลำไม่เคยดูหมอลำแต่พอดีเจออุ๋งอิ๋งก็เลยต้องมาติดตามแล้วก็ต้องมาให้กำลังใจแล้วก็ต้องมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงพ่อก็ต้องขอบใจหนูและก็ต้องสู้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เคารพรักนะครับ
ตั้งใจเอาเฮงๆปังๆคิดดีทำดีสิ่งที่ดีตามมาตั้งใจนะ
น่ารักมากเลยนะครับ มาไหน
ขาดว่าได้เด้ขาดว่าได้
อ๋อขาดอีก
บ่ได้เด้เพิ่นขอเล่นพ่อที่บ่ให้เพิ่นเล่นจังได
พอเล่นแต่ยุ่งเทพแล้วแมน
โอ้ยว่าแต่เราสิจำบ่ได้ว่าสิบ่ทวงแล้วแหล้ว
เนี่ย
ว่าเพิ่นน้อยใจ
เกือบแล้ว
เพิ่นน้อยใจพ่อคือบ่บอกหลานจักเทื่อว่าซั่น
เอิ้นบ่เนาะบอกบ่เนาะสิว่าอยู่
ว่าสิว่าเนาะฉัน
รวดเร็วทันใจ
เพิ่นเริ่มด่าตลอด
โอ้ย
เอาที่พ่อพ่อยังมาถามข่าวหลานด้วย
ขาบาทเลยพ่อพ่อขาบาทพ่อคุณจับพ่อ
แต่ล่ะพ่อเมื่อวานน่ะล่ะสิว่าพ่อบอกกันยางนี้ล่ะแต่บ่คิดเมื่อวานน่ะยางลงมาล่ะก็ต้องคิดอ้าปากบอกว่ายาง
ไปลงไปเฮงๆปังปังนางฟ้าหน่อย
นี้นะครับก็ถือโอกาสให้ทางคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับนะครับได้รับดูภาพของแผนน้องอุ๋งอิ๋งนะครับรวมไปถึงรับชมการแสดงรำบายศรีสู่ขวัญนะครับจากที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับก็จะได้มารำสู่ขวัญถือว่าเสร็จสิ้นตามกระบวนการ
ว่าหลังก็อยากเอานอนเนี่ย นอน ง่วง
หัวเอียงหัวเธอเขารายการ ผู้ง่วงเป็นพ่อเพีย
โอ้โหคนลุกว่ะเฮ้ย โอ้โห โอ้โห โอ้มัน โอ้โหมันสุดยอดมากเลยว่ะ โอ้โหคำคำพูดเรา
มันศักดิ์สิทธิ์เลย
แล้วเพลงนี้เราแต่งเลยนะ
อืม
อือหือ เด็กคนนี้เบื้องบนส่งมาครับ ผมบอกเลยว่าเด็กเด็กคนนี้เบื้องบนเบื้องบนส่งมาให้ผมไง เบื้องบนส่งมาให้ผมครับ ผมลำบากไงผมผมสาหัสหลายๆเรื่องหลายๆอย่างไง จบแบบเท่ๆซาซาลงไงแล้วเบื้องบนส่งมาให้สำหรับคนที่ ที่เบื้องบนมองมา ถึงแม้ที่ไปอุ้มสู้ผู้ชายคนหนึ่งซะมันอาจจะลำบากมันอาจจะเจอวิกฤต เจอวิบากกรรมหลายๆเรื่อง เด็กคนนี้เบื้องบนส่งมาครับ เทวดามันได้ส่งส่งมาให้ผมครับ